ว้าว โอ้ยลูกเหมือนส้มโอเลย <laughs> มะนาวยักษ์ โอ้ยลูกใหญ่มากทำไมรู้จักว่าเป็นมะนาวยักษ์นี่ต้องคิดมันเป็นส้มโอแน่ๆแล้วมันทำไมใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้ ว้าว นี่พวงนี้ดิเบลเลอร์เลยนี่ โอ้
Welcome to ปากน้ำโพค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่เมืองปากน้ำโพนะคะ ปากน้ำโพอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะวันนี้ป้าเจี๊ยบจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของนครสวรรค์นะคะ นั่นก็คือผาสารค่ะ บริเวณที่ตั้งของผาสารก็คือเกาะยมนะคะ เกาะยมอยู่ที่บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะคำว่าผาสารหมายถึงผสานนะคะเป็นความหมายว่าเป็นที่รวมกันของแม่น้ำสี่สายปิงวังยมน่านจนกระทั่งกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่เมืองปากน้ำโพแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้ป้าเจี๊ยบจะพาเพื่อนๆเข้าไปภายในตัวอาคารของภาสารนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยจะเป็นส่วนที่แสดงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ประเพณีและวัฒนธรรมค่ะ และต่อไปนะคะก็จะมีการจัดตั้งระบบมัลติมีเดียแสงสีเสียงนะคะ เพื่อความสวยงามและทันสมัยภายนอกอาคารค่ะ จากจุดสูงสุดของภาสารนะคะ เพื่อนๆจะขึ้นไปยืนชมความงามของแม่น้ำเจ้าพระยาได้ค่ะ แต่ต้องเป็นช่วงที่น้ำเต็มตลิ่งนะคะ คือช่วงเดือน 12 ช่วงที่เป็นฤดูฝนที่มีน้ำปริมาณมากๆค่ะ และฝั่งตรงข้ามกับภาสารนะคะ ก็คือตลาดปากน้ำโพค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเข้ามาเที่ยวที่ผาสารนะคะป้าเจี๊ยบก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้รถปิกอัพหรือว่ารถโฟร์วีลจะสะดวกกว่านะคะ เพราะช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงกำลังทำเส้นทางเข้ามาค่ะ ก็อาจจะเข้ามาลำบากนิดหน่อยนะคะสำหรับรถเก๋ง บริเวณนี้คือภาพชุมชนเก่าของชาวเกาะยมนะคะ แต่เดิมเนี่ยชาวเกาะยมเนี่ยจะนิยมอยู่เรือนแพแบบนี้ค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้ย้ายขึ้นมาอยู่บนฝั่งกันเกือบหมดแล้วค่ะ ก็จะมีเป็นเพียงบางหลังเท่านั้นนะคะ ที่ยังยงอยู่ในสภาพเดิมค่ะ บริเวณเรือนแพนี้ก็คือเรือนแพของบริษัทน้ำอบมะลิวันค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะขอแนะนำอำเภอบรรพตพิสัยให้เพื่อนๆรู้จักนะคะอำเภอบรรพตพิสัยอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่นี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของป้าเจี๊ยบนะคะป้าเจี๊ยบเกิดที่นี่แล้วก็เติบโตที่นี่ อาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายค่ะ ปัจจุบันนี้ญาติพี่น้องส่วนหนึ่งของป้าเจี๊ยบก็ยังอยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยแห่งนี้นะคะ
นี่คือบ้านแบบโบราณมากเลยเนี่ยดั้งเดิมได้ถุนสูง แล้วก็ครัวแยกออกไปจากบ้านนี่คือ โบราณแบบโบราณ อันนี้คือ บ้านดั้งเดิม ซึ่งหาดูยากขึ้นทุกวันทุกวันและปัจจุบันนี้ ว้าว โอ้ยลูกเหมือนส้มโอเลย <laughs> มะนาวยักษ์โอ้ยลูกใหญ่มากทำไมรู้จักว่าเป็นมะนาวยักษ์นี่ต้องคิดมันเป็นส้มโอแน่ๆแล้วมันทำไมใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้ว้าวนี่พวงนี้ดิเบลเลอร์เลยเนี่ยโอ้
ลืมเอามีดมา
ว้าว เขาก็จะปลูกมะม่วงปลูกกล้วย แล้วก็เก็บผลผลิตเล็กๆน้อยๆขาย ก็คือปลูกคุมพื้นที่ไว้ไม่ได้ทำเป็นเขาเรียกอะไรไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจก็คือปลูกไว้มีผลผลิตก็มีคนมาซื้อก็ขาย ส่วนใหญ่ก็ขอกันกินก็เป็นส่วนใหญ่
นั่นก็ไผ่กันนี่แต่ที่เป็นดองนะ
อันนี้รวม20ต้นเนี่ย นี่ก็ไผ่หวาน ถ้ามีหน่อก็เอาไปต้มเอาไปผัดอร่อยมากและแต่ถ้าเหลือก็เอาไปดอง ตอนนี้หน่อมันก็ไม่มีแล้วเพราะมันหมดผลแล้ว
นี่ลูก
นี่กล้วยไข่ข้างหลัง
นี่นะที่ขายลูกคนนี้
มีดอกไอ้นั่นแปะค้ำไว้
โอ้ไม่ค้ำค่ะ
ต้องไม้ค้ำไว้เพราะว่าไม่เอานี่กล้วยไข่ถ้าไม่เอาไม้ค้ำมันก็จะหักโครมลงมา
ชอบกับกล้วยไข่กินอร่อยกับกล้วยไข่
ผักกาดเค็มก็คือหัวไชเท้าที่เอาไปทำเค็ม แล้วก็ เอาไปล้างน้ำหลายๆครั้งให้มันหายเค็มแล้วก็มาต้ม เวลาต้มก็ต้มกับกระดูกหมูต้มกับหมูสามชั้นก็ได้ รสก็จะออกหวานเค็ม อร่อยอร่อย
ไข่เจียว
แค่นี้ก็อร่อยมาก แล้วก็มีไข่เจียวไข่
ค่ำคืนนี้ป้าเจี๊ยบก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานเทศกาลหุ่นโคมไฟจังหวัดนครสวรรค์นะคะ งานนี้จัดขึ้นที่ลานมังกรอุทยานสวรรค์ค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าหนองสมบูรณ์นะคะ งานนี้จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ ในงานนี้นะคะจะมีการจัดเมืองโบราณจำลองนะคะ การแสดงบนเวทีแล้วก็มีหุ่นโคมไฟที่สวยงามมากมายหลายชนิดเลยค่ะ เรียกว่าเข้ามาในงานนี่แสงสีแพรวพราวตะการตามากเลยนะคะ สาเหตุที่มีการจัดงานเทศกาลหุ่นโคมไฟเนี่ยเนื่องจากว่าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมีพี่น้องชาวจีนเนี่ยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะทำให้ในเทศกาลตรุษจีนนี่นะคะ จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยจะจัดงานตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่ตระการตามากเลย จะมีการเชิดสิงโตนะคะ มีการแห่มังกรและมังกรทองของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แต่ละปีก็จะมีขนาดยาวและก็ใหญ่เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีค่ะ นอกจากนั้นนะคะมังกรทองเนี่ยก็จะปีนขึ้นไปบนยอดเสานะคะ เพื่อไปแสดงกายกรรมผาดโผนให้ท่านผู้ชมเนี่ยรับชมเป็นที่หวาดเสียวมากเลยค่ะ เรียกว่างานประจำปีตรุษจีนของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะคะ ยิ่งใหญ่ไม่แพ้จังหวัดใดในประเทศไทยเลยค่ะ
Y3 เป็นไรครับ Y3 นะครับชุด
ทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะคะที่ทำให้ป้าเจี๊ยบมีความสุขมาก การที่ป้าเจี๊ยบได้กลับมาที่บ้านเกิดเมืองนอน ได้มาอยู่ในสถานที่ที่เราเคยเกิดเคยเติบโตมา มาเจอหน้าญาติพี่น้องที่เราไม่ได้เจอนานๆ มารับประทานอาหารที่เราชอบที่ถูกปากถูกลิ้นเนี่ยเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยค่ะ ซึ่งไม่บ่อยครั้งนักนะคะ ที่ป้าเจี๊ยบจะได้มีเวลาเดินทางมานครสวรรค์ เพื่อนๆแล้วคะกำลังคิดถึงคนในครอบครัวอยู่หรือเปล่าคะถ้าเพื่อนๆกำลังมีความรู้สึกว่าคิดถึงคนเหล่านั้นป้าเจี๊ยบอยากให้เพื่อนๆเก็บกระเป๋าแล้วก็ออกเดินทางไปพบกับคนเหล่านั้นเลยนะคะ และป้าเจี๊ยบก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับครอบครัว และขอให้ทุกคนในครอบครัวของเพื่อนมีความสุขมีความปลอดภัย ขอให้มีความสุขตลอดปี 2564 นี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับทราบการลงคลิปใหม่ของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและติดตามค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย